กำลังจะมีมหกรรมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะคะในระดับโลกวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง สิบสอง สิงหาคมค่ะ ครั้งนี้คนไทยเองอาจจะกังวลนะคะ หรือว่ามีคำถามค้างคากันในใจว่าจอจะดำหรือไม่ คนไทยจะได้รับชมการแข่งขันกันตลอดทุกนัดหรือเปล่านะคะ วันนี้แขกรับเชิญจะคุยกันเรื่องนี้ รวมถึงประกาศที่ออกมาล่าสุดทางของทางกสทช.ด้วยนะคะ ว่าจะมีผลอย่างไรค่ะ วันนี้นะคะ คุณสุภิญญากลางณรงค์ค่ะ กรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.และคุณสารีอ๋องสมหวัง เลขาธิการสหพันธ์องค์กรผู้บริโภคจะมาพูดคุยค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ประกาศล่าสุดก่อนนะคะ คุณสุภิญญาคะเรื่องของ must carry ตอนนี้คนไทยมั่นใจได้อย่างว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จอไม่ดำแน่ดูโอลิมปิก
โดยหลักการคุณจะต้องมั่นใจได้นะคะ แต่ว่าก็ดิฉันก็ลังคือหมายถึงว่าเราก็หวังว่าสุดท้ายจะไม่มีจอดำนะคะ ทั้งด้วยประกาศอันนี้ก็คือ แล้วก็ด้วยคำมั่นสัญญาของทีวีพูนะคะ ก็หวังว่าจะจอไม่ดำแต่ว่า
อธิบายง่ายๆก่อน must carry นี่คืออะไรคะ
ค่ะ ค่ะ must carry ถ้าแปลภาษาอังกฤษตรงตัวก็คือบอกว่าต้องนำพาสัญญาณของฟรีทีวีนะคะ แต่ว่าในร่างประกาศนี้เราให้คำจำกัดความภาษาไทยว่าการบริการโทรทัศน์เป็นการทั่วไป เราเรียกฟรีทีวีว่าคือการบริการโทรทัศน์เป็นการทั่วไป เพราะฉะนั้นเนี่ย การ must carry ก็คือว่าการทำทำยังไงเนี่ยที่จะทำให้คนไทยสามารถเข้าถึงสัญญาณของฟรีทีวีซึ่งเป็นบริการสาธารณะได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถเข้าถึงได้โดยเสาอากาศนะคะ เช่นหน่วยกุ้งก้างปลาเนี่ย โดยพฤตินัยเนี่ยกว่า ยี่สิบ ปีเขาเข้าถึงผ่านสายเคเบิลแล้วก็จานดาวเทียมอยู่แล้วเป็นปกติวิสัยเนี่ยร่างประกาศอันนี้ก็คือไม่ได้ไม่ได้อะไรใหม่เป็นแค่การรองรับสิ่งที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ให้มันมีความชอบธรรมทางกฎหมายว่า จานดาวเทียมแล้วก็สายเคเบิลทำหน้าที่เสมือนเสาอากาศเสมือนหน่วยกุ้งก้างปลาเพื่อส่งสัญญาณให้คนไทยดูฟรีทีวีได้ค่ะหลักๆก็คือเท่านี้เองเพื่อหลักประกัน
มีผลบังคับใช้แล้ว
ค่ะมากค่ะ ยี่สิบห้า
ค่ะ
กรกฎาคมค่ะหลังจากประกาศราชกิจจานุเบกษาค่ะ
คุณสารีมีประเด็นอะไรที่เป็นห่วงไหมคะ กับการดูโอลิมปิกในครั้งนี้กับ must carry ที่เกิดขึ้นแล้ว
เออเรียนคิดว่า ถ้าประกาศฉบับนี้บังคับใช้แล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะมีอะไรที่ต้องกังวล คือเอ่อต้องเรียนว่าอะไรก็ตามที่มาออกผ่านช่องฟรีทีวี
ค่ะ
เอ่อสิ่งที่กลุ่มผู้บริโภคเราให้ความสำคัญเนี่ยก็ต้องถือว่าฟรีทีวีเนี่ยเป็นบริการ สาธารณะพื้นฐาน ของประชาชนถูกไหมฮะคือคือเป็นส่วนหนึ่งของเอ่อความรู้การเข้าถึงเอ่อเอ่อเรียกว่าข้อมูลข่าวสารของประชาชนฟรีทีวีไม่ว่าจะเป็น สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด ที พี บี เอส เนี่ยนะฮะซึ่งซึ่ง
ค่ะ
ที พี บี เอส เนี่ยอาจจะอีกอีกอีกขั้นหนึ่งด้วยซ้ำไปเนี่ยนะฮะคือเรียกว่าเป็นทีวีของประชาชนเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ทีวีเหล่านี้เนี่ยก็ได้ใบอนุญาตที่เรียกว่าเป็นบริการสาธารณะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเมื่อมาออกฟรีทีวีเนี่ยทุกคนที่เป็นคนไทยควรจะได้ดู ซึ่งสิ่งที่กสทช.ทำเรื่อง must carry ก็คือว่าไปรับประกันอุปกรณ์ คือคล้ายๆกับว่าขณะนี้คนไทยเนี่ยดูทีวีอยู่โดยใช้อุปกรณ์ที่แตกต่างกัน
ค่ะ
คนส่วนหนึ่งใช้หนวดกุ้ง คนส่วนหนึ่งใช้จานดาวเทียม คนส่วนหนึ่งใช้อาจจะเรียกว่าเคเบิลทีวีใช่ไหมคะ เพราะนั้นเนี่ยก็ must carry เนี่ยก็ไปรับประกันว่าต่อไปนี้เนี่ยถ้าใครดูฟรีทีวีไม่ว่าคุณจะใช้อุปกรณ์อะไรเนี่ย ก็สามารถที่จะดูได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอะไรที่มาออกอากาศผ่านฟรีทีวีไม่ว่าจะช่องไหนเนี่ย ช่องนั้นก็ไม่ควรจะจอดำค่ะ
ค่ะ
ยกเว้นว่าเขาไม่เอามาออกอากาศผ่านฟรีทีวี
ค่ะ
ค่ะค่ะ
สำหรับมูลนิธิผู้บริโภคนะคะสหพันธ์ผู้บริโภคในช่วงยูโร สองพันสิบสอง เนี่ยต่อสู้มาเยอะ กรณีโอลิมปิกเนี่ยเป็นห่วงอะไรที่เป็นปัญหาต่อเนื่องมาจากยูโร สองพันสิบสอง บ้างไหมคะ
คือคือจริงๆก็ต้องบอกว่าตอนตอน ยูโรเนี่ยนะฮะเราก็ผิดหวังมากนะฮะก็ต้องเรียนว่าผิดหวังที่ที่ คือคล้ายๆกับว่าสังคมไทยก็ยังไม่ได้ข้อเท็จจริง ว่าเอ๊ะการตีความว่าฟรีทีวีเป็นเฉพาะภาคพื้นดินเนี่ยดิฉันคิดว่าเป็นการตีความอของเอกชนที่ เรียกว่ามา เป็นปัญหากับ ผู้บริโภคหรือสาธารณะโดยภาพรวมนะคะซึ่ง ทุกคนก็รู้นะคะว่า ช่องแต่ละช่องเนี่ยขณะนี้คุณแทบจะไม่ได้พัฒนาภาคพื้นดินแล้วทุกคนออกอากาศผ่านดาวเทียมทุกคนออกอากาศผ่าน ผ่านเรียกว่าทุกช่องทางใคร คืออันนั้นเป็นเรื่องหนึ่งที่เรียกว่าทุกคน ช่องต่างๆเนี่ยดีใจที่มีคนเอารายการของตัวเองไปออกเพราะว่านั่นก็คือรวมถึงมูลค่าคนดู มูลค่าโฆษณาที่แต่ละช่องจะได้มูลค่าสปอนเซอร์ที่แต่ละช่องจะได้แต่ว่าเเรา ต้องบอกว่าสังคมไทยยังไม่ได้ความจริงว่าเอ๊ะการตีความแบบนี้เนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ไปทำสัญญามาจริงหรือเปล่านะคะซึ่งซึ่งเรียนเชื่อว่าอันนั้นเป็นเรื่องที่ทางมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคสหพันธ์องค์กรผู้บริโภคที่เราฟ้องคดีเนี่ยก็ต้องพิสูจน์ต่อไปนะคะซึ่งคดีเนี่ยก็จะเดินหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ก็ผิดหวังนะคะว่าที่กฎหมายลิขสิทธิ์เนี่ยดูเหมือนจะใหญ่โตมากและขณะนี้เนี่ย เรียนก็อยากจะพูดถึงกรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะที่ที่ จริงๆก็ต้องเรียนว่าการคุ้มครองลิขสิทธิ์เนี่ยมันต้องมีสมดุลระหว่างเจ้าของสิทธิ์กับผลประโยชน์สาธารณะ เเราเนี่ยเป็นเรียกว่าอยู่ในสนธิสัญญาเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาแล้วในสนธิสัญญาทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยก็มีข้อยืดหยุ่นที่จะให้คุ้มครองประโยชน์สาธารณะหรือประโยชน์ผู้บริโภคเนี่ยได้ไม่ได้ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้เป็นแบบที่ทำอะไรไม่ได้เลยซึ่งไม่จริงแล้วการที่เรียนดูทีวีเนี่ย เรียนใช้เครื่องมือเนี่ยเรียนไม่ได้ตัดต่อเลย นะคะเรียนไม่ได้ไปทำเอาโฆษณามาสอดแทรกดูที่บ้านเนี่ยเราก็ดูเหมือนที่ออกอากาศที่ช่องต่างๆออกถูกไหมฮะเพราะนั้นเราไม่ได้ทำซ้ำอะไรเราก็ดูรายการปกติอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นนี่เรียกว่าการที่มา
ค่ะ
คัดค้านครั้งนี้นี้ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรหรือเปล่าหรือใครอยู่เบื้องหลังบริษัทอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าหรือว่ามีมีอะไรคือฉันเห็นแล้วว่ามันไม่น่าจะขัดกฎหมายลิขสิทธิ์ค่ะไม่น่าจะขัดกฎหมายแล้วก็
ค่ะ
กฎหมายก็มีข้อยืดหยุ่นหรือแม้กระทั่งอย่างเช่นเราก็มีประสบการณ์นะคะว่า นักศึกษาที่ถ่ายเอกสาร ทั้งเล่มเลยนะฮะ เพื่อตำราเรียนซึ่งมันไม่ต่างกันเนี่ยนี่เปรียบเทียบกันเนี่ยก็ยังไม่ขัดต่อกฎหมายเลย
ค่ะครั้งนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหาใช่ไหมคะสำหรับเรื่องของลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอด
นะคะมีคำพิพากษาแล้ว
ก็หวังไว้ค่ะแต่แรกตอนแรกเนี่ยทีวีพูเองเขาก็ออกมาแถลงอยู่แล้วว่าเขาตั้งใจจะให้คนดูคนไทยที่เคยดูยังไงได้ก็ดูเหมือนเดิมนะคะแต่กสทช.ก็เร่งออกประกาศนี้มาให้ทันก่อนยี่สิบเจ็ดเพื่อเป็นหลักประกันอีกชั้นหนึ่ง
โอลิมปิก
ตอนนี้ก็คิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่อย่างที่บอกเรามีบทเรียน จากยูโรมาแล้วนะคะแล้วมันกลายเป็นประเด็นวิวาทะในสังคมหน่วยงานของรัฐอย่างกรมทรัพย์สินทางปัญญาลุกขึ้นมา แสดงความคิดเห็นเนี่ยลึกๆก็ยังแอบกังวลอยู่นะคะแต่ว่าจริงๆโดยหลักการไม่ควรจะมีปัญหาอะไรแล้วเพราะว่ามันค่อนข้างชัดเจนในตัวของมันเองว่ามีประกาศอันนี้แล้วแล้วก็การเข้าถึงฟรีทีวีเป็นบริการสาธารณะเนี่ยคือเป็นบริการทั่วไปอะค่ะในแง่ที่ว่า
ค่ะ
มันไม่ได้เป็นเรื่องใหม่คนไทยก็ดูฟรีทีวีผ่านจานและสายเคเบิลมาตลอดก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะคะอันนี้ก็คือค่ะ
ค่ะ ถ้าเป็นกังวลที่คุณสุภิญญาบอกว่าแอบกังวลนี้มันจะเป็นเรื่องอะไรคะที่มันอาจจะเกิดขึ้นแล้วจออาจจะดำได้
คืออย่างที่บอกค่ะเราพยายามอธิบายทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วว่ากฎหมายนี้ไม่ได้ไปบอกให้คนละเมิดลิขสิทธิ์นะคะแต่เป็นการไปรองรับหลักการว่าการเข้าถึงฟรีทีวีเป็นสิทธิของประชาชนเพราะฉะนั้นในอนาคตถ้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรที่มันจะเกี่ยวข้องลิขสิทธิ์เนี่ยก็ให้ เอกชนที่เกี่ยวข้องไปจัดการมาให้เรียบร้อย เช่นถ้าจะประมูลลิขสิทธิ์ออกฟรีทีวีก็ต้องรู้ว่าคือให้คนไทยส่วนใหญ่ของประเทศดูได้ ถ้าอะไรไม่อยากให้ดูอยากจะเก็บเงินก็ไปออกเพจทีวีอันนี้คือหลักการกำหนดชัดแล้วนะคะ รวมไปถึงต่อไปในอนาคตถ้าจะมีทีวีดิจิตอลอีกหลายร้อยช่องเนี่ยเราก็ไม่ได้บังคับว่าให้ทีวีดิจิตอลทุกช่องจะต้องออกผ่านเคเบิลและดาวเทียมโดยอัตโนมัติแต่เราบอกว่าต้องไปเจรจาตกลงกันก่อนคือมี commitment มีพันธสัญญากันก่อนเหมือนจับมาแต่งงานกันตั้งแต่แรกเมื่อตกลงกันแล้วว่าจะนำพาสัญญาณก็ต้องนำพาให้ตลอดไม่ใช่มาจอดำเป็นช่วงๆคือที่ผ่านมาไม่เคยมีการตกลงกันอยู่ๆก็มีปัญหาต่อไปเราเซตหลักการไว้แล้วนั่นหมายความว่าเราไม่ได้บอกว่าให้ใครละเมิดลิขสิทธิ์แต่เราบอกว่าให้ทุกคนไปตกลงกันมาให้เรียบร้อยเพื่อประกันสิทธิของคนดูนะคะแต่แม้จะอธิบายอย่างนี้แล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ดูเหมือนยังไม่ไม่เข้าใจแล้วก็อาจจะยังค้านอยู่ตรงนี้ที่เป็นกังวลว่าการค้านที่ว่าเนี่ยเลยไม่แน่ใจว่า
ค่ะ
ค้านโดยหลักการหรือว่าจะมีประเด็นอะไรที่กลุ่มไหนไม่พอใจหรือเปล่าซึ่งซึ่งมันเหมือนยังเป็นคลื่นใต้น้ำอยู่ ไม่แน่ใจว่าสุดท้ายมันจะนำไปสู่การค้านร่างประกาศนี้หรือว่าสุดท้ายการนำไปสู่การที่จะดื้อแพงไม่ยอมหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าในส่วนของกสทช.คือเราทำหน้าที่เต็มที่แล้วแล้วเราก็ทำเสร็จก่อน ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม แต่ในส่วนว่าคนที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับร่างประกาศเราจะไปฟ้องศาลปกครองไหมหรือว่าฟรีทีวีก็ดีที่เราไปบังคับเขาเขาจะไม่เห็นด้วยกับเราไหมหรือไม่เชื่อไหมอะไรพวกนี้ค่ะหรือแม้แต่ท่าทีของกรมทรัพย์สินทางปัญญาหรือรัฐบาล
ค่ะ
ก็ยังต้องรอดูอีกวันสองวันหรือแม้แต่วันจันทร์หน้าที่เขาจะมีการจัดเวทีกันก็จะดูว่าเขาเข้าใจเราไหมหรือถ้าไม่เข้าใจมันจะต้องมีดีเบตหรือมีการต่อสู้กันทางศาลต่อหรือเปล่าอันนี้คือยังเป็นความต่อเนื่องอะค่ะที่ยังแอบกังวลอยู่เล็กๆว่ามันจะมีปัญหาอะไรบานปลายหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ พรุ่งนี้แล้วนะคะที่จะต้องเริ่มการถ่ายทอดสดที่ผู้คนทั่วโลกจะได้ติดตามชมกันเมื่อสักครู่คุณสารีบอกว่าเรื่องของการการถ่ายทอดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การตอนนี้ทีวีพูได้ลิขสิทธิ์มาแล้วที่จะถ่ายทอดแต่ว่าครอบคลุมการการออกอากาศภาคพื้นดินใช่ไหมคะอันอื่นจะมีปัญหาไหมคะยืนยันอีกครั้งเคเบิลทีวีดาวเทียม
ค่ะ ค่ะ คือ ค่ะคือเมื่อวานนี้เนี่ยตัวแทนทีวีพูมาแถลงข่าวที่กสทช.ยืนยันแล้วว่าคนไทยดูยังไงได้ดูอย่างนั้นนะคะแต่ในส่วนของช่องสิบเอ็ดซึ่งได้ลิขสิทธิ์มาอีกแบบหนึ่งเนี่ย เป็นส่วนที่รัฐบาลดูแลจริงๆก็ยังไม่ไม่ชัดถ้อยชัดคำนะคะ
หมายถึงว่าไม่เกี่ยวกับทีวีพูเหรอคะ
ไม่เกี่ยวค่ะเพราะว่าช่องสิบเอ็ดเนี่ยเขาได้สิทธิ์มาอีกแบบหนึ่งนะคะเพราะว่าเขาเป็นทีวีหมายถึงบริการสาธารณะของรัฐซึ่งก็ไม่รู้ว่าเงื่อนไขรายละเอียดของสัญญาเป็นยังไงแต่ทีวีพูนี่เป็นช่องเอกชนเขารวมตัวกันไปประมูลจริงๆช่องสิบเอ็ดได้สิทธิ์มากกว่าทีวีพูนะคะเหมือนจะได้ถ่ายทอดเยอะกว่าเขาไม่ได้ร่วมกับทีวีพูไม่ได้แถลงเมื่อวานนี้เรายังไม่เห็นการแถลงที่ชัดเจนแต่ก็ยังไม่เห็นออกมาค้านว่าจะไม่ให้ดูฉันก็
อืม
โดยโดยโดยความเข้าใจเนี่ยก็คิดว่าก็น่าจะให้ดูได้เพราะช่องสิบเอ็ดหนึ่งเป็นสื่อสาธารณะเป็นสื่อรัฐบาลดูแลแล้วโอลิมปิกเนี่ยเป็นกีฬาคนไทยแข่งมีสิทธิ์ได้เหรียญด้วยเพราะฉะนั้นมันเป็นหน้าที่ของสื่อของรัฐอยู่แล้วซึ่งไม่ได้ค้ากำไรเนี่ยการไปนำลิขสิทธิ์มาควรจะต้องอยู่บนพื้นฐานว่าคนไทยส่วนใหญ่ต้องดูได้นะคะ ส่วน True Vision คราวนี้เนี่ย ไม่น่าจะมีปัญหาในแง่ที่ว่าถ้าเกิดว่าช่องสามห้าเจ็ดเก้า สิบเอ็ดเนี่ยเขาไม่ได้บล็อกสัญญาณเคเบิลท้องถิ่นแล้วก็ True Vision ดูได้ยังไงควรจะดูได้อย่างนั้นและขณะเดียวกัน True Vision เขาก็ได้สิทธิ์ผ่านช่องกีฬา อี เอส พี เอ็น ด้วยสำหรับภาษาต่างประเทศเช่นลูกค้าที่เป็นชาวต่างประเทศเนี่ยเพราะว่าสิ่งที่มันผ่านฟรีทีวีมันจะพากย์ไทยนะคะแต่ที่มันอาจจะมีลูกค้าเคเบิล True Vision ที่เป็นชาวต่างประเทศเนี่ยเขาก็ยังได้สิทธิ์ที่จะดูผ่านช่องกีฬาของ True Vision นะคะ ส่วนเคเบิลท้องถิ่นก็ไม่น่าจะมีปัญหาจะมีปัญหาอยู่นิดนึงคือจานดาวเทียมที่เป็นจานเก่ามากและเป็นกล่องรับสัญญาณแบบ C band ที่ไม่ลงรหัสไม่ได้เนี่ยที่มันกระจายไปยี่สิบสองประเทศเนี่ยอาจจะดูไม่ได้แต่ว่าสามารถแก้ปัญหาด้วยการที่เอากล่องมาเปลี่ยนหรือมา turn หรืออะไรกับคนขายจานซึ่งเมื่อวานเนี่ยเขามาคุยกับที่กสทช.แล้วเขายินดีจะดูแลลูกค้าฉันเท่าที่ดูประเมินจากทุกกลุ่มที่มาคุยกันแล้วเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาแต่เว้นถ้าสุดท้ายมันเกิดอะไรขึ้นคราวนี้ก็ก็ต้องมาตรวจสอบสืบสวนกันละค่ะว่ามันเกิดเพราะอะไรยังไงแล้วก็มันมีใครอยู่เบื้องหลังที่จะไม่อยากให้คนไทยได้ดูอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ พออย่างนี้แล้วทางคุณสารีต้องเตรียมตื่นตัวต่อสู้เพื่อผู้บริโภคอีกครั้งไหมคะเนี่ย
เออ ไม่น่าจะต้องทำอะไรนะ <laughs> คือคือมองในแง่ดีเพราะว่าคืออย่างนี้เรียนคิดว่า
ค่ะ
โอลิมปิกเนี่ยมันเป็นกีฬาของทุกคน
อืม
แล้วก็คนที่เป็นนักกีฬาเนี่ยก็คงอยากให้ประเทศของตัวเองได้ดู ถึงแม้ว่าล้นไป ยี่สิบสอง ประเทศเนี่ยเรียนก็ยังไม่กังวลเลยนะฮะต่อโอลิมปิกเนี่ยเพราะหนึ่งมันเป็นกีฬาของ ของทุกประเทศแล้วก็มันไม่ได้มันไม่ได้มันต่างจากฟุตบอลนะฮะที่ยูโรก็ดีฟุตบอลโลกก็ดีที่มันอาจจะมีประเด็นอื่นๆผลประโยชน์เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะแต่นี่มันคล้ายๆกับเป็นความสามารถของมนุษย์อะนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
คนน่าจะได้ดูความสามารถของมนุษย์พร้อมกันทั่วโลก ซึ่งมันไม่น่าจะมีการกีดกันเลยด้วยซ้ำไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าหนึ่ง
ค่ะ
คนที่เป็นนักกีฬาก็คงอยากให้คนอื่นดูแล้วในเมื่อคุณเอามาฟรีทีวีเนี่ยเรียนคิดว่าหลักก็คือว่าเราจะใช้เครื่องมืออะไรนี่นี่ผู้บริโภคยืนยันหลักการนี้นะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเอาเข้าฟรีทีวีทุกคนควรจะต้องได้ดูซึ่งซึ่งประเทศไทยเนี่ยต้องบอกว่า
ถือว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน
ตลก ตลกกับหัวกับหาง
อืม อืม
ฟรีทีวีกลับเป็นฝ่ายกีดกัน
ค่ะ
ช่องทางอื่นซึ่งทั่วโลกเนี่ยฟรีทีเราต้องบังคับให้คนอื่นเนี่ยถ่ายทอดของฟรีทีวีแต่ประเทศไทยเนี่ยฟรีทีวีกลับไปกีดกันช่องทางอื่นนะคะซึ่งซึ่งมันมันตลกมากเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าตรงนี้เองเนี่ยเราก็อยากเห็นว่า เมื่อมันเป็นกีฬาของมนุษยชาติแล้วมันเป็นเรื่องอที่คุณเอามาถ่ายทอดฟรีทีวีเพราะฉะนั้นหลักก็คือว่าเมื่อคุณเอามาเข้าฟรีทีวีเนี่ยทุกคนควรจะได้ดู must carry เป็นแบบนั้นแต่ว่าถ้าคุณไม่เอามาเข้าฟรีทีวีคุณจะไปเก็บเงินฟรีทีวีเราก็มีรายการปกติถูกไหมฮะสาม ห้า เจ็ด เก้า สิบเอ็ด ที พี บี เอส เนี่ยก็มีรายการปกติของเราซึ่งเราก็ดูรายการปกติจอเราก็จะไม่ดำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนคิดว่า ฟรีทีวีเนี่ยซึ่งขณะนี้เนี่ยคุณยังอยู่ในสถานะที่เป็นบริการสาธารณะเนี่ยต้องยึดหลักการนี้
ค่ะ
นะคะไม่ใช่ไปร่วมมือกับเอกชนที่ไปได้ลิขสิทธิ์หรือยิ่งถ้าช่องสิบเอ็ดทำแบบนี้เนี่ยยิ่งน่าเกลียดมากเรียนจะ หาทางนะคะว่าผู้อำนวยการช่องสิบเอ็ดเนี่ยอยู่ไม่สุขแน่ถ้าทำให้เที่ยวนี้ทีวีเกิดจอดำหรือมีปัญหาอะไรก็ตามเรียนคิดว่ารัฐบาลต้องเล่นงานเพราะไม่งั้นรัฐบาลจะมาออกประกาศ must carry ขึ้นมาทำอะไรถ้าปล่อยให้ช่องสิบเอ็ดซึ่งภายใต้การกำกับของตัวเองทำแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
รับรองเจอกับกลุ่มผู้บริโภคแน่ผอ.ช่องสิบเอ็ดอยู่ไม่สุขเลี้ยนประกาศเลย นะคะคุณไม่ควรจะอยู่ในหน้าที่เพราะว่าคุณเนี่ยเป็นราชการ
ก็คงต้อง ค่ะ
นะคะแล้วทำแบบนี้ละเมิดสิทธิประชาชนเนี่ยนี่ว่าไม่สมควรทำอย่างยิ่งเพราะว่านี่มันเป็นกีฬาของมนุษยชาติมันไม่ใช่แบบที่จะมีผลประโยชน์เออถ้าเป็น
ค่ะ
แบดมินไออะไรนะฮะเทนนิสหรืออะไรเงี้ยกอล์ฟซึ่งมันมีกลุ่มคนเฉพาะเนี่ยมันมันอาจจะว่าไปอีกอย่างหนึ่งนะฮะยังคิดว่าอันนั้นก็เป็นเรื่องแต่ละ sector ซึ่งถ้าคุณจะเอามาถ่ายทอดเฉพาะช่องทางของเพื่อหาลูกค้าในกลุ่มคุณเนี่ยก็ไม่เป็นไรแต่เมื่อไรก็ตามที่คุณเอามาเข้าฟรีทีวีคนไทยทุกคนควรจะได้ดูเราควรจะยึดหลักนี้ให้ชัดเจน
ค่ะ ค่ะ Must Carry ที่ออกมาแล้วนะคะ ประกาศแล้วเรียบร้อย ถ้ามีฟรีทีวีหรือว่าทีวีสาธารณะ ไม่ต้องการที่จะเดินตาม ตรงนี้จะมีบังคับใช้มีการลงโทษอย่างเป็นรูปธรรมไหมคะ
ค่ะ คือกสทช.ใช้อำนาจทางปกครองนะคะ ก็คือว่า โทษเบาสุดก็คือเตือน โทษกลางหน่อยก็คือปรับ โทษแรงสุดก็คือเพิกถอนใบอนุญาตในการประกอบกิจการนะคะ เพราะฉะนั้นนี้ก็ต้องไปอิงฐานอำนาจตามพรบประกอบกิจการอีกทีว่าอยู่ขั้นลำดับไหน แล้วก็ความร้ายแรงยังไงนะคะ คือโดยตัวประกาศเองมันไม่ได้พ่วงบทลงโทษไว้ เพราะว่าเป็นการอิงอำนาจกับฐานอำนาจทางปกครองนะคะ ที่ให้มาในพรบประกอบกิจการ แล้วก็พรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่แล้วก็วิทางปกครองอะไรต่อไป ถ้าเราจะมีคำสั่งอะไรทางปกครองต่อไปอะค่ะ ฉะนั้นก็คือมันจะต้องไปอิงฐานอำนาจทางปกครองตรงนั้นก็ดูอีกทีหนึ่งว่าระดับความร้ายแรงมันจะถึงขั้นเตือนขั้นปรับหรือขั้นถอนใบอนุญาตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆฟรีทีวีทุกวันนี้เขาก็ยังไม่ได้รับใบอนุญาตจากกสทช.ในระบบใหม่นะคะ เพียงแต่ว่าเขาเนี่ยในบทเฉพาะกาลเนี่ยเขาคือผู้ได้รับอนุญาตในการใช้คลื่นความถี่มาตั้งแต่สมัยกรมไปรษณีย์โทรเลข แล้วก็ได้รับสัมปทานนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นเขาก็เข้าสู่การ บังคับใช้ทันที ในขณะที่เคเบิลทีวีกับทีวีดาวเทียมเนี่ยยังต้องรอกระบวนการว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเราจะไปปรับไปเพิกถอนเขาคือต้องรอให้เขามารับอนุญาตจากเราก่อน คือถึงเราถึงจะเพิกถอนได้ คือตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้รับใบอนุญาตนะคะ แต่ว่าฟรีทีวีเนี่ยหนีไม่พ้นนะคะรวมทั้งไทย
ค่ะ
พี บี เอส ด้วยเนี่ยตามกฎหมายคือถือว่าเป็นผู้ได้รับ การกำกับจากกสทช.เลยทันที เพราะว่าเป็นผู้ที่ได้รับอนุญาตในการใช้คลื่นความถี่มาแต่เดิมแล้ว เราเรียกว่าเป็นผู้ประกอบการรายเดิมค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าภาระความรับผิดชอบเนี่ยสูงกว่าเคเบิลและดาวเทียม เพราะว่าอยู่ในระบบอนุญาตสัมปทานอะไรต่างๆมานาน เพราะฉะนั้นต้องต้องรู้รู้กติกาและรู้กฎหมายแล้วก็รับผิดชอบต่อคนดูมากกว่ามากกว่ารายใหม่เช่นเคเบิลแล้วก็ดาวเทียม แล้วก็อย่างที่คุณสารีว่าว่าหน้าที่ของตัวเองคือฟรีทีวีเนี่ยตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วจอดำเนี่ยจริงๆก็ไม่ควรที่จะไปทำสัญญาในเชิงที่จะทำให้เอกชนเนี่ยยอมเอกชนว่าจะต้องไปปิดกั้นอันนี้ก็คือแต่ก็ยกประโยชน์ให้จำเลยไประดับหนึ่งในแง่ที่ว่าเขาอ้างไม่มีกติกาแต่จริงๆมันก็เป็นสำนึกของการที่จะต้องบริการฟรีทีวีอยู่แล้วคราวนี้เราออกกติกามาย้ำเพื่อรองรับสิทธิตามกฎหมายแล้วเนี่ยยิ่งเป็นภาระหน้าที่ที่ฟรีทีวีจะต้องตระหนักตรงนี้แต่อย่างที่บอกว่าลึกๆยังก็ไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วผู้ประกอบการต่างๆหรือฟรีทีวีเนี่ยเขาจะยินดีกับตรงนี้ไหมเขาจะดื้อไหมเขาจะไม่ทำไหมอะไรก็ยังแอบหวั่นอยู่แต่ก็ต้องรอดูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายถ้าไม่ทำไปตามประกาศก็คงเป็นภาระหน้าที่ของกสทช.ก็ต้อง ไปพิจารณาต่อไปว่าแล้วจะทำให้ประกาศตัวเองเป็นผลได้ยังไงมันก็เป็นการพิสูจน์แล้วก็กึ่งๆท้าทายการใช้อำนาจของกสทช.ด้วยซึ่งเรามั่นใจว่าการที่เรายืนยันประกาศร่างประกาศอันนี้เราอิงบนฐานของประโยชน์สาธารณะเพราะฉะนั้นเรามีสาธารณะเป็นหลังพิงซึ่งถ้ามันไม่เกิดผลเนี่ยมันมีการต่อสู้กันต่อในศาลในสังคมก็คงต้องว่ากันนะคะ
ค่ะ อย่างมาตรการ must carry ประกาศที่ออกมาก็เหมือนกับเป็นการบังคับขั้นพื้นฐานนะคะที่ควรจะเกิดขึ้นกับฟรีทีวี
ค่ะ
ทางผู้ประกอบการหรือว่าฟรีทีวีต่างๆ บริษัทต่างๆ ที่อาจจะจ้องที่เตรียมซื้อลิขสิทธิ์ในอนาคตเนี่ยควรจะมีมาตรการอะไรที่รู้สึกว่าตอบแทนคืนกลับสู่สังคมบ้างไหมคะ แทนที่จะนึกถึงประโยชน์ทางธุรกิจด้านเดียว
คือจริงๆต้องเรียนว่าเราเรา คนที่ดูฟรีทีวีอย่างนี้ดูผ่านจานดาวเทียมเนี่ยนะฮะ เอ่อเราก็เป็น ผู้บริโภคแล้วส่วนหนึ่งที่ฟรีทีวีเหล่านี้ได้ประโยชน์จากผู้บริโภคมาอย่างยาวนานก็คือ มูลค่าในการ นับเรียกว่านับครัวเรือนในเรื่องของการโฆษณาสปอนเซอร์ต่างๆเนี่ยนะฮะซึ่งยังคิดว่าตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยฟรีทีวีเองเนี่ย เอ่อก็ควรจะเอ่อทำหน้าที่ในฐานะที่ตัวเองเนี่ยให้บริการข่าวสารสาธารณะเพราะฉะนั้นไม่ไม่ควรจะไปกีดกันเอง อย่างอย่างที่บอกอะฮะว่าในต่างประเทศเนี่ย ฟรีทีวีต้องไปร้องขอให้เคเบิลทีวีให้ดาวเทียมเนี่ยออกอากาศของตัวเอง แต่ว่าเนี่ยของเราเนี่ยกลายเป็นว่าฟรีทีวีเนี่ยไปกีดกันดาวเทียมเคเบิลทีวีซึ่งซึ่งมันตาลปัตรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เรียนคิดว่าสำคัญเนี่ยก็คือว่า สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มีการละเมิดกฎหมายเลยเพราะไม่ได้ทำซ้ำ
อืม
ไม่ไม่ได้ทำซ้ำไม่ได้แพร่ภาพใหม่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนดูเพียงแต่ว่าใช้เครื่องมือที่ต่างกัน นะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
รายการมาจากต่างประเทศแบบไหนเราก็ดูแบบนั้นแต่โอเคอาจจะมีภาคไทยอะไรต่ออะไรเงี้ยเท่านั้นเองนะฮะซึ่งมันก็ถ้าช่องสิบเอ็ดออกแบบไหนเนี่ย ที่บ้านก็เหมือนทุกอย่างที่ออกช่องสิบเอ็ดเพียงแต่ว่าเราอาจจะใช้ดาวเทียมรับเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นอย่างนี้ว่าอันนี้ไม่ใช่การทำซ้ำ
ค่ะ อืม
นะคะแล้วก็ออกในเวลาเดียวกันด้วยคือเอ่อไม่ คือเขาก็อาจจะอ้างว่าเออโอเคสมมุติว่าฟุตบอลเนี่ยเอ่อไปออกอากาศอย่างสมมุตินะฮะว่าฟุตบอลเนี่ยอาจจะถ่ายทอดดึกตีสองเคเบิลทีวีอาจจะคิดว่าตัวเองอยากได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นไปออกอากาศตอน เช้าแปดโมงเช้าที่คนจะดูเยอะซึ่งอันนี้ยังคิดว่า
อย่างนั้นไม่ได้ผิด
อันนี้อาจจะอาจจะไม่ได้แต่ว่าถ้าออกตอนตีสองเหมือนกันทุกอย่างมันไม่มีการทำซ้ำไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ควรจะเป็นสิทธิของผู้บริโภคที่เราควรจะได้ดูฟรีทีวีเหมือนกันนะคะ
ค่ะเอาละค่ะ
ค่ะค่ะ
เป็นความตื่นตัวนะคะที่
นิดนึงนิดนึงได้ไหมก็คือว่าสิ่งที่เรากังวลกับประกาศของกสทช.ก็คือว่าเนื่องจากขณะนี้ถ้าเราดูเนี่ย
ค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดูผ่านหนวดกุ้ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูผ่านดาวเทียมกับ เคเบิลทีวีเพราะฉะนั้นเรากังวลว่าในอนาคตเนี่ยกสทช.อาจจะต้องออกสิ่งที่เรียกว่า must offer ก็คือว่าเขาอาจจะไปออกช่องนี้ หลักประกันอันนี้เนี่ย ทีวีสาธารณะจอไม่ดำแต่ไม่ได้มีหลักประกันว่าเราจะได้ดูรายการที่ที่ดีนะคะอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเขาเกิดบอกว่าต่อไปนี้เนี่ย ฟุตบอลโลกเนี่ยไปออกเฉพาะดาวเทียมกับเคเบิลทีวีไปทำสัญญาแบบนั้นมาเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้ดูเพียงแต่ว่าฟรีทีวีเราจอไม่ดำเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะมีหลักเรื่อง
ค่ะ
must offer ที่ที่จะ
สเต็ปต่อไป
อะไรที่คิดว่ามนุษยชาติควรจะได้ดูทุกคนควรจะได้ดูเนี่ยมันก็ควรจะมีการช่วยกันนะคะเนี่ยคิดว่านี่เป็นหลักการพื้นฐานสำคัญในการเข้าถึง
ค่ะ ค่ะ
ฟรีทีวีของประชาชน
ค่ะ ฝากโจทย์ไว้ให้กสทช ต่อด้วยนะคะสำหรับ step ต่อไปในการดูแลสิทธิการเข้าถึงของผู้บริโภคนะคะในการติดตามโดยเฉพาะครั้งนี้นะคะ ทางคุณสุภิญญายืนยันแล้วว่าน่าจะได้ติดตามกันจอไม่ดำค่ะ ก็ต้องดูว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ในการเริ่มต้นถ่ายทอดวันแรก วันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทั้งหมดคือตอบโจทย์สำหรับคืนนี้ค่ะ ดิฉันณัฐฐาโกมลวาทิน สวัสดีค่ะ